ครับอยู่หม้องซื้อบัตรขึ้นนั่นล่ะ หม้องซื้อบัตรขึ้น ขึ้นดอยเลยนะครับหม้องแรก ครับเดินนั่น มาแหวก อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ พามาเบิ่งช่วงลงเขาเนาะ ลงดอยอินทนนท์พี่น้อง เส้นทางลงดอย ช่วงแยกมาจาก แยกแม่แจ่มเนาะแยกแม่แจ่ม รถก็สิหลายจังซี่แหละพี่น้องเบิ่งเอารถ รถมาเที่ยว
ก่อนจั่งบ่ได้เบรก รถหลายปานนี้ เอานี่ใส่ห้ามแซง <laughs> ใส่สองทางเลย โอ้ย นี่อย่าใส่เถินทางซ้ายนี่
โอ้ย
ใส่สะท้อนแสงให้เหลียวเห็นติ
โอ้ยแต่ กาดเล่นทั้งซ้ายทั้งสะท้อนแสงมันก็หลายแล้ว
ก็จั่งว่าหั้นล่ะ อันนี้อย่าใส่อีกนะ
มัน สั่งมาหลายแล้วมีหม้องสิติดของว่ามันเสียเฮานี่ ทำสถิติว่าสิใส่จักโตซื้อจัก
แม่หม้องบ่มีกาด
ร้อยโตพันโตหมื่นโต
หม้องบ่มีกาดนั่นล่ะนี่ใส่นี่
ใส่จักหมื่นโต ไล่เป็นโตมา
ใส่ลงต่ำไปกว่านั้นซะคันสิใส่เนาะ เพราะว่าเขาได้เหยียบมันจั่งนี้ได้แน่ในบางโอกาส
อ่า เอารถหลายจังซี่แหละพี่น้องคันคันทางหน้าเฮาเขาบ่เคยมาคือเขา บ่ชำนาญทางรถสภาพบ่พร้อมเนี่ย เขาก็สิค่อยลงไปนะครับ
เขาเป็นรถตู้โดยสารเขาขี่เร็วบ่ได้นะ
อืม
อืม เขาขี่เร็วบ่ได้ แล้วก็ทางนี้บ่มีโอกาสที่สิแซงเพราะว่าคากรวย <laughs>
แซงได้คือเก่าน่ะ
แซงแล้วบัดยามสิเข้ามันก็เข้ายากเดะเกิดไปขะมะกันมามันคากรวยอยู่หั้น
รถกันรถ ขี่เหยียบกล้วยไปเลยแหละใช่ปัญหาเด้โอ้ฝรั่งเพิ่นนี่ ยาขึ้นบ่เหรอ
โอ๊ย เนาะ ไปหาเว้าว่าจั่งซั้น
ก็ว่างได้มันก็ยังทั้งขี่รถทั้ง
เขาออกกำลังกายแขนเขาตั่วนั่นน่ะ
โอ้ยขี่รถก็บ่ออกกำลังกายจั่งซั้นดอกหาเว้าหลาย
แขน ออกกำลังกายแขนตั่ว ผู้ทั้งเปลี่ยนกันขับแหม ว่าหั้นกูปวดแขนว่ะมันก็สิว่าจั่งซั้นตั่ว ยกขึ้นยกลงตั่วแขนบัดนี้ มองโลกในแง่ดีแหน่
จักแหล้ว เห็นแต่มันเป็นจั่งซั้นเพิ่นได้แต่เก่าผู้ใดก็ได้
ปื๊ดแดงบ่แข้งห้ามแซงนี่ อ้าว เบรกใหม่บัดนี้ล่ะ
นี่เบรกนั่นนี่
ฮะ
มันได้เบรกเลยนี่
ได้เบรกตั่วมันจ้อกันจั่งซี้ แซงหนีจากกันบ่ได้
พูดน่ะ ขึ้นฮอด สามพัน พุ่นรอบเครื่อง
รถมันได้ เบรกได้เบรกได้เบรกว่า เบิ่งแต่คันได้เบรกนั่นล่ะ ติดกัน เอาชิดให้เขาแซงทำไมบัดทีนี้ ห้ามแซงอยู่ สัญญาณอยู่ สุดยอด
อ๋อไปใกล้ก้นเขาเลยสิข้านเบียกพี่น้อง ลงเขาใส่เกียร์ต่ำต่ำสุดแห่งดี เนาะ ตลาดมงขุนกลาง
ชลทาน
นี่คือตลาดมง
อืมวางแผน
ขุนกลาง
Give it to me like.
จอมทองสามเอ็ด
อืมเป็นไงบ่เห็นติ อืม ฮะ เห็นบ่ Give it to me like. เห็นบ่ แกงบุง แกงบุง อืม ไปเดินไป
โอ้ไปเสมิงไปแม่ว่างเลยตัวนี้ เส้นเนี่ย นี่ขึ้นมาดิ
นี่ สบายสบายตรวจเนาะ
แม่นละทู่
แม่ เราก็เราสู้เรา เขา
อ่ะแม่เอา บรรยากาศ น้ำ เนาะตั้งผ่าน ลงจากดอยอินทนนท์ มาจอมทองนะครับมาฝากพี่ฝากน้อง มาก็อย่าลืมมาแวะ นะครับที่มองซื้อบัตรขึ้นนั่นละ มองซื้อบัตรขึ้น ขึ้นดอยเลยนะครับมองแรก ครับเดินนั่น มาแวะ อ่ะ หลังจาก จอด เบิ้งน้ำห้วยนะครับ ไหลมาจากน้ำตกยังบุจำบ่ได้ว่าชิรท่านนี่ยังนี่ละ นะครับห้วยนี่ อยู่มองซื้อตั๋วนะครับซื้อตั๋วซื้อบัตร ก่อนขึ้นดอยอินทนนท์หม่องแรกนะครับ มันสิมีอยู่สองหม่องในหม่องซื้อตั๋วพี่น้อง อยู่ประตูโค้งทางขึ้นพุ่นเขาเช่าขายได้ซุมื้อเนี่ยเช่าขายแต่หลายปีแล้วสองสามปีแล้วนะครับ ทุกคนนะครับต้องมาซื้ออยู่หม่องที่แรก นะครับหม่องที่แรก ถ้ารุดหม่องที่แรกไป ก็ไปซื้ออยู่หม่องที่สองด้านที่สองนะครับ หม่องแยก แยกไปไม่แจ่มนะครับก่อนขึ้นดอยอินทนนท์ ถามว่าบ่ซื้อได้บ่ ก็อาจสิได้นะ
เจ้าบ่ได้เข้าบ่ไปซื้อข้างหน้าฮอดดอยพู้นบ่
บ่อยบ่มีก็อาจสิมีคนมาซื้ออยู่นะ อาจสิมีรถหลุดไปอยู่นะ
อืมซื้ออยู่พู้นล่ะ
แต่ แต่แต่บ่ทันได้มีไผลองผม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 ก็บ่กล้าลองนะย้านเขาไล่ลงมาซื้อข้างล่าง นะครับ
ฉุกเฉินซื้ออยู่
บ่ทันมีไผทดผมก็บ่กล้าทดสอบ
มันก็มีอันนั้นอยู่
นะครับเพราะว่า บ่แนะนำให้เฮ็ดจั่งซั้นนะครับ มันมึนก็บ่ให้เฮ็ดแนวนั้น <laughs> ผมนี่แฮ่งมึนคักผมก็บ่กล้าเฮ็ด ย้านเขาว่าให้อยากอายเขายามเกิดเขานำทันนะครับ เราบ่ต้องไป
อืมมันยังมีอันนี้
ตีลูกเสือ
น้ำตกแม่กลาง
อ่ะลงดอยมาจนสิเบิดแล้วล่ะพี่น้อง โหดโหดดับตกแบกกลาง เลี้ยวขวา อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะ นะครับคลิปลงดอย นะครับเส้นทางลงดอยพา ชมเส้นทางลงดอยอินทนนท์ สวัสดีครับ